กาฬสินธุ์ยกสอง
ยกแรกสะดุดช่วงประ แข้งกันนิดนะครับช่วงต้นยกแต่ว่าหลังจากนั้นครับเริ่มจะเข้าที่ ก็ยังระวังระวังครับยังเกรงเกรงกันอยู่ เพราะว่าแชมป์นั้นจะมีความแตกต่างกันถึง เจ็ดหมื่นสองพัน ครับ
สำหรับผู้ชนะนะครับนอกจากเข็มขัดแชมเปี้ยนแล้วเงินสดเห็นเห็นแน่นอนนั่นก็คือ เก้าหมื่นสองพัน ครับกับ เก้าหมื่นสองพัน
ก็รับไปก่อน สองหมื่น ครับแล้วก็หลังจากชกเสร็จแล้วครับ เจ้าของตำแหน่งแชมเปี้ยนที่มีเข็มขัดเจ็ดสีนั้นมี หกหมื่น ครับ เอาครับโอ้โหนี่ตอนนี้มาประชันรอยสักกันเลยครับ ระหว่างไหล่ขวากับไหล่ซ้ายครับ ไหล่ขวาของจอมโหดไหล่ซ้ายของวันฉลอง
ร้อยแปดปอนด์ใน รุ่นนี้นั้นถือว่าเป็นมวยที่มีความไวมากนะครับ การเข้าออกการออกอาวุธนั้น รวดเร็วมากครับ
โอ้โหเนี่ยมันแลกหมัดกับจอมโหด คิดถูกคิดผิดครับวันฉลอง โอ้โหจอมโหดนั้นเกือบจะได้ชิงแชมป์ครับตอนชกมวยสากลชกมาประมาณ สองสาม ไฟ แล้วเกจิมองว่าอนาคตนั้นมีโอกาสถึงแชมป์แล้วครับ แต่ว่าช่วงหลังนั้นหยุดไปเลยครับ ตอนนี้กลับมาชกมวยไทยครับโอ้โหนี่ครับหมัดซ้ายครับไม่กลัวจริงๆครับวันฉลอง
ใครจะโดนก่อนครับ ใครโดนก่อนครับมีคำถามตั้งแล้วนะครับสำหรับหมัดซ้าย ยังอยู่ในช่วงจังหวะ วัด วัดอาวุธกันครับดูจังหวะวัดอาวุธ หลอกแยบด้วยขวา ไล่แล้วครับวันฉลอง ไล่ไล่เข้าไปติดเชือก ถีบหน้าเลยครับโอ้โหลูกนี้ ลูกนี้แสบครับแสบ
โอ้โหมั่นใจจริงๆครับวันฉลองดูครับ
ไวมากครับแวบเดียวนะโดนเลยครับ สู้กันด้วยความไวแล้วก็ สติ